ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมครับทุกคน มีทั้งหมด สาม เกมที่จะเปิดเร็วๆนี้ครับ มาแนะนำน่าเล่นมากมาดูกันเลยครับทุกคน ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวสุโก Channel วันนี้เรามาแนะนำอีกเกมนึงครับครับ เกมเนี้ยจะเปิดนะครับในช่วงประมาณกันยานี้ครับผม ชื่อคือเป็นชื่อเกม Blade and Soul Hero ครับ เกมนี้เนี่ยผสมผสานนะครับ ระหว่าง Turn Based แล้วก็ในส่วนของ MMORPG ครับ เป็นเกมที่ครบจบและภาพสวยมากนะครับ เป็นภาพแนวนี้ครับผม แนวอนิเมะนะครับ ซึ่งใครสาวก Blade and Soul เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ มันเป็นเกมหนึ่งที่ที่ได้กลิ่นอายของ Blade and Soul ในภาคของ MMORPG มาก แต่ว่ามันเป็นการรวมไงนะครับเนี่ยนะครับ เป็นการรวมของ MMORPG และ Turn Based นะครับดูนะครับ Main Hero คืออันนี้ครับผม อ่านี่ก็เป็นตัวละครนะครับ เราสามารถเลือกมาได้ครับผม เห็นไหมครับ เลือกมาได้ครับ ถ้าใครชอบภาพแบบนี้เนี่ย ผมแนะนำเกมนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ มันก็แต่ละตัวก็จะมี rate ของมันไปครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการ field ก็คือเป็น MMORPG เนาะที่หลายๆคนรู้ก็คือเก็บเวลปกติครับผม เราสามารถ move ไปเก็บได้นะครับ เนี่ย ก็ตีตีได้เลยนะ ไม่ต้องแบบรอเข้าฉากต่อสู้หวดได้เลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆ perfect สุดๆนะครับนะก็เหมือนเก็บเวลทั่วไปครับผมนะเหมือนเก็บเวลทั่วไป ซึ่งใครชอบ MMORPG ก็คงรู้จักแนวนี้อยู่แล้วเนาะอีกอันนึงครับเป็นทีม formation นะครับผมนะครับ ซึ่งเราต้องต้องจัดทีมก่อนนะครับ จัดทีมก็คือถ้าเราเรียกภาษาของเราเนี่ยก็คือ turn based นั่นเองครับผม turn based นั่นเองนะครับเนี่ยเราก็จัดทีมเข้ามาก่อนครับ ค่อยค่อยๆเลือกครับผมแล้วทีมก็จะมีคลาสมีอะไรตาม turn based ปกติเลยครับนะครับ ตัวที่สี่นะครับเนี่ยแล้วก็มาใส่แต่ละตัวจะมี ability ที่มันต่างกันนะโอเคนะครับแล้วเราก็เอาไปเตรียมตัวสำหรับการเล่นได้นะครับ ซึ่งมัน auto ได้ด้วยนะ โคตรเจ๋งอะนะครับอ่ามาแล้ว ไปกดรอ member เข้าครับผม เข้าไปสู้กันบายครับแล้วนะครับ เห็นไหมแต่ละคนก็จะมี จะมีเขาเรียกนะ มีตัวเล็กของของมัน ซึ่งใช้ใช้ skill ต่างกันไปนะครับ เห็นไหมนะครับ อันอันอันนี้คือทีมนะ อันนี้คือทีมนะครับ ส่วน skill ก็หลบครับผม เกมแนวนี้ปล่อย auto ตีธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วครับผมนะครับ เกมนี้ผมมั่นใจครับ คนเล่นเยอะแน่นอนนะครับผม เกมนี้ผมมั่นใจคนเล่นเยอะแน่นอน เนี่ย เห็นไหมต้องเอามาหลบตรงนี้นะ ถ้าไม่หลบตรงนี้นะครับ ก็แตกครับผมนะครับ แล้วก็ หลบ skill ครับเห็นไหมซึ่ง skill มันดีมาก mechanic ของบอสแม่งโหดนะครับเราก็ต้องวิ่งหลบวิ่งอะไรไปนะครับผมชอบภาพนะผมว่า บอกเลยว่าเกมเนี้ย นะครับเป็นเกมหนึ่งที่ เล่นแน่นอนครับเกมนี้กินเกมหนึ่งที่เล่นแน่นอน นะครับห้ามพลาดเลย นะ ต่อมาครับผม เป็น solo raid ครับผมอันนี้ตี raid คนเดียวนะ อืม พร้อมไหมทุกคนนี่ตี raid คนเดียว ไป start battle แล้วก็จัดกัน raid ครับผมซึ่ง raid ก็จะ drop ของ drop อะไรของมันไปเห็นไหมไอตัวข้างล่างที่เราเลือกเมื่อกี้มันเป็น skill เห็นไหมครับก็คือ skill ที่เราไอตัวแรกที่เราจำจำได้ไหมที่ก่อนจะเข้าไป team fight มันก็มันจะมีให้เราเลือกตัวละครอะซึ่งไอพวกนั้นจะเป็น skill ของ ของตัวละครเรานะครับอืมเห็นไหมเราก็จะ สามารถได้ซึ่งเราต้องหลบ skill นะไปง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ครับผมก็คือต้อง ต้องดีอ่ะง่ายๆคือ จะมาปล่อย auto ตีจบนะครับตาย นะครับซึ่ง มันก็จะถามว่ากาชาก็เดือดอยู่เหมือนกันนะครับผมบอกเลยเพราะว่าเราต้องอาจจะหาต้องหา skill หาอะไรนะครับอืมอันนี้ก็จะเป็น solo raid ลงคนเดียวครับผมหลบ skill เอาโชว์ฝีมือผมว่าผมว่าสนุกสนุกเป็นเกมหนึ่งที่ ที่คือต้องเล่นอ่ะ นะครับอืม สวย นะครับแล้วเจ้าของค่ายทำเองด้วยนะไม่ใช่ว่าใครเอาไปทำนะครับเกมเนี้ย ดีมากๆครับผม เดี๋ยว เกมนี้บอกเลยมาคนเล่นกันเยอะนะครับ ทั้งสุลต่านทั้งสตรีมเมอร์อยู่กันครบนะครับอยู่กันครบบอกเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น train training นะครับ training training นะครับอืม ก็ต้องมาเกมมีการวางตำแหน่งตัวละครมี มี อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มีวางจุดนะครับเป็น strategy เขาเรียกนะเคยใครเคยเล่นเกมแบบ turn-based ที่มันแบบวางแผนผังอะครับเกมเนี้ย นะครับก็มีนะครับคือมันเหมือนกันมาแบบครบมากเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ ที่พลาดไม่ได้เลยไหมแล้วพอออกมาปุ๊บ ก็คือไอ้ skill ที่เราใช้อ่ะมันก็ต้องมา train ไงให้มันเก่งขึ้น นะครับ ครับอันนี้จะเป็น turn-based ใช้ตัวละคร อันอันนี้คือตัวละครเรานะครับทางขวาคือเป็นในรูปแบบของความเร็ว speed เนาะใครเล่น turn-based คือ speed คือโนหนึ่งอยู่แล้วใช่ปะแต่อันนี้มันก็จะแบบว่า ช่วยนะครับมาช่วย นะครับ ให้เราเห็นว่าเออตัวไหนออกก่อนตัวไหนจะเป็น skill ไหนก็เหมือนเกม turn-based ทั่วไปนะครับเห็นไหมแล้วในในแต่ละตัวละครเราก็จะมี skill ลับของมันที่เราจะต้องเอามาเล่นเป็น turn-based ด้วยนะครับ โอ้ผมบอกเลยแม่งครบจริงว่ะ ใครคนออกแบบเกมนี้เนาะทำดีจริงๆนะครับ นะอันนี้ก็ฮิวนะครับคือทุกตัวก็ต้องมีตัวฮิวอยู่แล้วอะเออ นะครับ เพราะในเกมทั่วไปปัจจุบันจะเป็นเกมแบบเออถ้า turn-based ก็ turn-based เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เหมือนว่าได้ข่าวจะเปิดกันยานะเกมนี้จะเปิดกันยากันยาเนี่ยเนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับเริ่มไปยี่สิบสี่เนาะเหมือนจะยี่สิบสี่กันยาแต่ต้องลองไปเล่นดู นะครับห้ามพลาดนะเดือนสองเดือนนี้ห้ามพลาดเลย นะฮะ โอเค เมื่อกี้ก็คือการเก็บในส่วนของ skill เนาะอ่าคราวนี้มา พี วี พี ครับผม ดูที่ พี วี พี นะครับ ก็ทำ preset ได้เห็นไหม preset หนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จัด strategy ตำแหน่งนะครับหน้าหลังบล็อกในแต่ละจุดก็จะมี ability ที่มันต่างกันอย่างเช่นตำแหน่งหน้าอาจจะบล็อกเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ไป ครับ พี วี พี เป็น turn based กึ่งกึ่ง turn based หนึ่งหนึ่งครับผม โดยที่มีตัวละครเราอะกระจายไปนะครับอืม นะครับเก็บเลเวลอย่างเก็บเก็บเลเวลมีทั้ง เอ็ม เอ็ม โอ อ่า พี วี พี เก็บตัวละครอย่างเงี้ยมีทั้งอ่า turn based เป็นเกมที่ mix สุดๆละเกมเนี้ยเป็นแบบอะไรแปลกใหม่จริงนะเอาจริงไม่เคยเห็นเกมที่สามารถทำได้ขนาดนี้นะเอาจริงๆนะครับ เรียบร้อยครับผม น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นครับเตรียม พี ดี จี ก็ได้เลยครับผม ครับแล้วเราก็มาอยู่ในเกมที่สองครับผมชื่อเกม Where Winds Meet นะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกม ที่ ไม่ใช่เกม พี ซี ที่ออนไลน์ทั่วไปครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยมันจะดังในส่วนของ พี เอส ห้า นะครับ เกมนี้ภาพสวยใช้ Unreal Engine สวยมากเป็นเกมแนววูเซียนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่อลังการงานสร้างมากๆอ่ะเรามาดูฉากกัน นะครับเนื้อเรื่องมันดีภาพสวยใช้ Unreal Engine เช่นเดียวกันครับซึ่งจะเปิดตัว ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ถ้ามันมาห้ามพลาดเลยนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเกมหนึ่งที่ หลายๆคน จับตา หลายๆคนจับตา นะครับ กลิ่นอายของมันเนี่ยจะเป็นกลิ่นอายที่แบบว่าเป็นแนวอนิเมะใครชอบอนิเมะจีน ใครชอบแนว Open World เนี่ยห้ามพลาดเลยเกมเนี่ยนะครับมันมันเขาตั้งใจทำอ่ะเขาตั้งใจทำออกมาดีมากนะครับดูการ render ภาพการอะไรเงี้ย
You wish to enter the jungle. Do you know the road up ahead?
ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นจาก
You promised we'd roam the world together.
ตัวเกม จริงๆนะครับ
You sure you can save them? A hero has only one sword against countless foes.
เห็นไหมครับ คือทุกอย่างนี่ผมว่ามัน perfect เลย ภาพใช้ได้ใช้ได้ เกมหลังๆเนี่ย ถ้ามันมาจาก Unreal Engine เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง
For the greater good,
นะครับแล้วหลังเราก็ต้องเล่นเกมแนว
small losses must be borne.
แนวใช้ Unreal ทำเนาะนะครับ มันจะ
But a small sacrifice
ทำให้เหมือนจริง นะครับ
for greater gain ahead.
Even when their bodies pile up,
เกมแนวนี้เล่นได้คนเดียวครับ
they're just footnotes in the annals of history.
ผมเล่น เล่นเขาได้นะเล่นหลายคนไม่ได้ครับผม
But are the common folk
หลักๆก็คือผ่านด่านตีบอสอย่างเงี้ยครับผมน่าเล่นน่าเล่นเป็นอีกเกมนึงที่น่าเล่น
truly voiceless?
แล้วก็จะจะเปิดปลายปีนี้นะครับ ได้ซื้อกันนะครับ ใครคอมไม่ไหวก็ลองอัพดูครับช่วงนี้คอมถูกมากๆครับผมเห็นไหมครับดู skill ดู skill play เห็นไหมดู skill play คือเกมหลังๆผมจะแนะนำให้เป็นเกมแนว skill play นะนะครับดูดูเห็นไหมดูฉากดูฉากเจอกันแน่นอนครับเจอกันแน่นอนนะสุดยอดครับผมเห็นไหมฉากอลังการงานสร้างทุกอย่างเวลา
When the world falls silent,
ตายก็จะมีฉากต่างๆมานะครับเจอแน่นอนครับปลายปีนี้
my blade speaks for them!
โอ้น่าเล่นนะแชท Where Winds Meet ฝากไว้อีกหนึ่งเกมนะครับเกมที่สองครับผมและเกมที่สามครับผมเป็นเกมที่ใครตามช่องผมเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับซึ่งผมก็รอเกมนี้อยู่เช่นกันครับ Legend of Ymir นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เราทำจาก Unreal Engine ไฟว์นะครับเป็นเกมเรือธงครับผมของค่าย WeMix นั่นเองครับเล่นไปเอินไปได้นะครับเกมนี้ล่าสุดออก Tokenomics มาแล้วนะครับเล่นไปล่าบอสได้ของผมมั่นใจเป็นอีกหนึ่งเกมที่คน ไทยรอแน่นอนครับผม น่าจะเปิดปีนี้ครับ ตอนนี้มีให้ pre-register แล้วนะครับ นะครับ สามารถดูในลิงก์ด้านล่างผมได้นะครับ ผมแนบมาให้แล้ว ใครยังไม่ได้ register ให้ทำการ register ได้นะครับ มีทั้งหมดสองลิงก์ครับผม อีกหนึ่งเกมที่ออกแบบมาดีมาก ภาพสวยสุดๆนะครับ บินได้อะไรได้ ทุกอย่างก็คือมันเหมือน Night Cloud อัปเกรดนะครับ คือเกมที่ Night Cloud อัปเกรดนั่นเองนะครับ ภาพทำออกมาดีนะครับ อยู่ที่สเปคของคุณเนี่ยจะถึงหรือเปล่า ถ้าสเปคถึงก็คือจบนะครับ มีการขุดเหมืองขุดแร่อะไรปกตินะครับ มีการหาของ มีการสุ่มของนะครับ มีสัตว์ขี่นะครับ มีการใช้ skill มีการจะต้องเข้าไปหาในเหมือนเมียโฟครับ ใครเคยเล่นเมียโฟก็จะรู้ว่าต้องมี quest ลับ quest อะไรเงี้ยต้องเปิดดูนะ ทุก skill ทุกอาชีพอลังการหมดนะครับ กาชาก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่แนะนำเกมพวกนี้ต้องค่อยๆเล่นเล่นไปเรื่อยๆครับผมนะครับ อย่างในข่าวก็จัดเต็มกันไปหลายคนเลยนะครับ มีฉากก็คือไม่ได้ปล่อย auto อย่างเดียว จะต้องมีหลบมีใช้ skill มีทุกๆอย่างเข้ามาผสมผสานกันครับ ซึ่งแล้วก็อาชีพต่างๆ ก็จะเป็นอาชีพใหม่เนาะมีทั้งหอกทั้งหลายๆหลายๆอาชีพที่มันมารวมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใครก็ฝากกดติดตามกด subscribe คลิปอ่าในส่วนของเว็บผมได้นะครับอืมกดช่องนี้ได้นะครับแต่เราจะมา stream มาโชว์กันนะครับในเกมเนี้ยนะครับ เราก็เล่นไปนะครับจากเกาหลีนะครับ เกมนี้ดีมากครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีมากๆหลังๆเกมคุณภาพเยอะเราต้องเลือกนะครับ แต่ก็เกมไม่คุณภาพก็เยอะนะครับ พวกไอเดียพวกอะไรเงี้ยนะครับ ที่แบบเน้นเน้นไปตามกลิ่นอายนะเออนะครับ อันนี้ก็จะมี action มีอะไรให้ทำอันนี้เอามาจากเกมจริงนะครับ ตอนนี้มีที่เกาหลีเปิดสามารถเข้าไปโหลดแล้วก็เล่นได้นะครับ อันนี้ แต่ตอนหลังมันจะให้ยืนยันเยอะขึ้นนะครับเห็นไหม skill อลังการมากๆนะครับเมื่อกี้เป็นนักเวทเนาะต่อมาอันนี้เป็นขวานนะเป็นขวานเป็นหมัดเป็นขวานพวกนี้ก็จะทำให้มันเป็นตัวละครที่แข็งแรงครับผม ก็จะเห็นไหมที่มันจะมีสาย X สายสาย Dex สาย Int อะไรที่เราเคยเห็นกันนะมีโล่ไหมโล่ซึ่งมันเก่งทุกตัวนะเป็นเป็นเกมที่ออกแบบมาดีครับน่าเล่นมากน่าเล่นมากตอนนี้เริ่ม pre-register แล้วน่าจะมาปลายปลายปีนี้ก็น่าจะให้เล่นแล้วครับนะครับ อันนี้บุกเป็นตี้เป็นทีมไปนะครับ มีสงคราม clan สงครามกิลอะไรเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมสนุกแน่นอนตีกันไหมครับนัวครับบอกเล่นนัวมากนะครับนัวมาก ซึ่งการนัวก็จะมีบอทเยอะแน่นอนแต่ว่าผมก็ลองดูตอนเขาจะกันบอทอีกทีเนาะอันนี้เป็นการล่าบอสครับผม ก็จะมีแท้งมีบอสมีอะไรเงี้ยบอสตัวใหญ่นะครับผมบอสไม่ใช่แบบ ธรรมดาครับผม ถือว่าเป็นเกมน่าเล่นมากวันนี้ผม present ทั้งหมดสามเกมนะครับ น่าเล่นทั้งหมดสามเกมเลยนะครับทั้งหลากหลายสไตล์แล้วแต่คนชอบเลยนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ คนเล่นเยอะแน่นอนครับผม นะครับ เห็นไหม น่าเล่นมาก Legend of Ymir แล้ว